สวัสดีค่ะ ช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะ วันนี้เวลา สิบสี่นาฬิกายี่สิบนาที สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี เสด็จไปยังโรงเรียนเมืองเตาวิทยาคม บ้านหนองเลิง อำเภอพยัคฆภูมิพิสัย จังหวัดมหาสารคาม ส่งเยี่ยมราษฎรและการปฏิบัติงานของหน่วยแพทย์อาสา สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีหรือพอสวโอกาสนี้พระราชทานเข็มที่ระลึกแก่ผู้ถวายเงินโดยเสด็จพระกุศล สมทบทุนมูลนิธิพอสวเข็มเครื่องหมายพอสวและเข็มพระนามาภิไธยสวแก่กรรมการอนุกรรมการและอาสาสมัคร จากนั้นส่งเยี่ยมราษฎรจากบ้านหนองเลิงและใกล้เคียงที่เฝ้ารับเสด็จ พร้อมพระราชทานของเล่นให้แก่เด็กอย่างทั่วถึง ราษฎรบ้านหนองเลิงมี หนึ่งร้อยยี่สิบ หลังคาเรือน สี่ร้อยหกสิบสาม คน ส่วนใหญ่ทำนา ในการนี้ส่งเยี่ยมการปฏิบัติงานของหน่วยแพทย์พอสวที่โปรดให้ออกออกหน่วยตรวจรักษาราษฎรด้วยโอกาสในพื้นที่ห่างไกลได้เข้าถึงบริการทางการแพทย์รวมทั้งหน่วยแพทย์พระราชทานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ที่ให้บริการรักษาโรคทั่วไปทันตกรรมและด้านแพทย์แผนไทยนวดประคบและกายภาพบำบัดมีราษฎรมารับบริการ ห้าร้อยสี่สิบแปด คน ส่วนใหญ่เป็นโรคระบบกล้ามเนื้ออักเสบนอกจากนี้มีผู้ป่วยนำเฝ้า แปด คนซึ่งฐานะยากจนป่วยเป็นฝีในตับโรคมะเร็งท่อน้ำดีลิ้นหัวใจตีบโรคขาดฮอร์โมนต่อมหมวกไตและอวัยวะเพศกำกวมรวมถึงโรคหัวใจและแผลเป็นที่ใบหน้าได้มีพระปฏิสันถานและพระวินิจฉัยร่วมกับคณะแพทย์และโปรดให้ส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลประจำภูมิภาคและที่กรุงเทพมหานครสร้างความซาบซึ้งแก่ผู้ป่วยและญาติเป็นอย่างยิ่ง จากนั้นพระราชทานพระวโรกาสให้หน่วยแพทย์พอสวจังหวัดมหาสารคามซึ่งเป็นจังหวัดแพทย์อาสาล่าสุดลำดับที่ ห้าสิบห้า ปัจจุบันมีแพทย์ทันตแพทย์เภสัชกรพยาบาลวิชาชีพตลอดจนอาสาสมัครรวมทั้งสิ้น สองพันหกสิบแปด คนเฝ้าและมีพระดำรัสถึงแนวพระราชดำริที่จะเพิ่มจังหวัดพอสวอีกในภาคเหนือและภาคกลาง
ในถิ่นทุรกันดาร อื่น ๆ ตามมา เนื่องจากพอสว เป็นหน่วยงาน ที่ ดูแล ผู้ป่วยผู้ยากไร้ ในถิ่นทุรกันดาร จึงมีหลายจังหวัดมาก ที่มาถามกับข้าพเจ้า ว่าทำยังไง จะได้เป็นจังหวัดพอสว ทุกจังหวัด อยากมีพอสวทั้งนั้น
วันนี้เวลา สิบนาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาทีพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายาทรงเปิดศูนย์สามวัยสารสายรักแห่งครอบครัวบางตะบูนตำบลบางตะบูนออกอำเภอบ้านแหลมจังหวัดเพชรบุรีตั้งขึ้นเพื่อขยายผลดำเนินโครงการสายรักแห่งครอบครัวในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารที่ว่าควรมีศูนย์กลางในการพัฒนาคุณภาพชีวิตเน้นความต่อเนื่องเชื่อมโยงเป็นวงจรทุกช่วงวัยภายใต้หลักเหตุผลและการถ่ายทอดสู่ระดับต่างๆเพื่อนำไปปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรมคำนึงถึงปัจจัยที่นำไปสู่ความสำเร็จตลอดจนข้อดีข้อเสียในการให้บริการประชาชน สำหรับศูนย์สามวัยสารสายรักแห่งครอบครัวนี้เป็นศูนย์ที่ สี่สิบเจ็ด เปิดบริการอย่างไม่เป็นทางการเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ทำแผนงานอย่างต่อเนื่องดำเนินกิจกรรมตาม ห้า แนวคิดพระราชทานกิจกรรมส่งเสริมอาชีพตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงรวมถึงกิจกรรมที่สอดคล้องกับวิถีชีวิตของชุมชนเพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับกลุ่มเป้าหมายในชุมชนและบุคคลทั่วไป โอกาสนี้ทอดพระเนตรกิจกรรมภายในศูนย์ซึ่งสอดคล้องกับวิถีชีวิตชุมชนเน้นวัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่นที่สืบทอดต่อกันมาอาทิการสาธิตทำเกลือสปาที่ทำจากดอกเกลือซึ่งเป็นทรัพยากรธรรมชาติของจังหวัดเพชรบุรีมีแร่ธาตุสำคัญต่อร่างกายกิจกรรมร้อยรักกราบตักแม่เป็นการประดิษฐ์พวงมาลัยเพื่อใช้กราบบุพการีแสดงความกตัญญูกตเวทีกิจกรรมประดิษฐ์พวงมโหตรโดยผู้สูงอายุสาธิตวิธีการทำพวงมโหตรที่ทำจากกระดาษสาและกระดาษแก้วมาตัดเป็นลวดลายต่างๆถ่ายทอดให้เด็กๆและเล่าถึงประเพณีวัฒนธรรมของบางตะบูนที่จะต้องมีพวงมโหตรประดับให้สวยงามและเป็นมงคลในงานพิธีต่างๆ ส่วนที่ลานวิถีชีวิตชุมชนคนทะเลโคลนจะแสดงวิถีชีวิตที่เกี่ยวกับทะเลอาทิกิจกรรมน้ำมะเตาย้อมด้วยรักเป็นวิธีการย้อมเสื้อโดยนำเปลือกต้นโปร่งแดงมาต้มให้เกิดสีและนำเสื้อผ้าได้ดิบลงไปย้อมน้ำมะเตากิจกรรมกระเตงหอยคอยรักที่ผู้สูงอายุสาธิตการทำกระเตงหอยจำลองซึ่งชาวประมงใช้สำหรับพักเลี้ยงหอยแครงเพื่อป้องกันการขโมยชาวบ้านจะเรียกที่พักนี้ว่ากระเตงกิจกรรมโมบายเปลือกหอยกิจกรรมอาหารพื้นบ้านอาทิเมนูส้มตำลำแพนยำหอยแครงใบชะครามเป็นต้นก่อนเสด็จกราบทอดพระเนตรกลุ่มแม่บ้านงานครัวประจำโครงการสายใยรักแห่งครอบครัวจังหวัดเพชรบุรีที่ร่วมกันประกอบอาหารพระราชทานเลี้ยงราษฎรที่มาเฝ้ารับเสด็จ วันนี้เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาเก้านาทีพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสเสด็จไปโรงแรม Prince Palace ทรงเปิดประชุมวิชาการวันพยาบาลสากลประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เรื่องสมรรถนะสำคัญของพยาบาล พลังแห่งการเปลี่ยนแปลงเพื่อสุขภาวะของประชาชน ซึ่งสมาคมพยาบาลแห่งประเทศไทยในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี และสภาพยาบาลจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เพื่อส่งเสริมให้พยาบาลวิชาชีพตระหนักถึงความสำคัญในการทำงานด้านสุขภาพ มุ่งเน้นการเปลี่ยนแปลงเพื่อการพัฒนา โดยเฉพาะอย่างยิ่งความจำเป็นในการพัฒนาตนเองของพยาบาลวิชาชีพ เพื่อนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงสุขภาวะที่ดีขึ้นของประชาชน ทั้งนี้สภาพยาบาลระหว่างประเทศกำหนดให้วันที่ สิบสอง พฤษภาคมของทุกปี เป็นวันคล้ายวันเกิด มิสฟลอเรนซ์ ไนติงเกล ผู้ก่อกำเนิดวิชาชีพการพยาบาลทั่วโลก มีคำขวัญประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด คือ พยาบาลพลังสู่การเปลี่ยนแปลงขุมพลังแห่งสุขภาวะ โอกาสนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการวันพยาบาลสากล จัดแสดงพระราชกรณียกิจของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี และพระกรณียกิจของสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอ เจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ที่ทรงมีคุณูปการด้านการสาธารณสุขของไทย และมีนิทรรศการนวัตกรรมความก้าวหน้าทางด้านการพยาบาลของไทยที่น่าสนใจ จบข่าวในพระราชสำนักสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ